จริงๆถ้าได้เท่าที่ประชุมกันและคุยกันมาหลายรอบนะครับ ก็ได้ตกผลึกมาหลายประเด็นเหมือนกัน แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าทั่วโลกเขาก็ใช้ก็คือเมืองแห่งวัฒนธรรมที่มีชีวิต เพราะว่า ทุกวันนี้สิ่งที่มันขายกันอยู่ได้ในตลาดโลกหรือโซเชียลต่างๆก็คือความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์นี่มันเกาะไปหลายอย่างนะครับ มันเกิดก่อกำเนิดเกิดจากศิลปะ แต่มันเชื่อมโยงไปสู่ วัฒนธรรมของ การขายสินค้า วัฒนธรรมการเศรษฐกิจ หรือการท่องเที่ยว หรือวัฒนธรรมการปกครองมันได้หมดเลย ซึ่งมัน อย่างที่รัฐบาลมาใช้ตอนนี้คือซอฟต์พาวเวอร์เขาเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งเหล่านี้มันคือตัวที่เชื่อมโยงเข้าไปแล้วก็ทำให้สังคมมันอยู่ได้ด้วยความสุข ซึ่งเป็นท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของชีวิตหรือเมืองทุกเมืองนะครับที่สร้างขึ้นเมื่อเจริญรุ่งเรืองเมื่ออะไรแล้วก็ท้ายที่สุดต้องการความสุข คนที่มาเที่ยวเขาก็ต้องการความสุข ซึ่งความสุขนี้มันจะอยู่คงทนมันก็ต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นหลักคือจิตวิญญาณ ซึ่งตัวศิลปินเองคือเป็นผู้ที่สร้างสรรค์และหล่อหลอมตัวนี้มา แล้วมันจะเปลี่ยนไปตามเมือง เพราะว่าคำว่าร่วมสมัยคำว่า มันเป็นยุคสมัย ซึ่งศิลปินเป็นคนหน้าที่เชื่อม แล้วก็บอกชีวิตของสังคมนั้น บอกชีวิตของเมืองนั้นไปตลอด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เมืองภูเก็ตเนี่ย เป็นเมืองที่ ศิวิไลในอนาคตด้วยวัฒนธรรมด้วยชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปเสมอ แล้วก็คนที่มาเที่ยวเขาจะไม่เกิดความรู้สึกว่ามันซ้ำซาก ความรู้สึกที่ว่ามันเหมือนเดิมนี่ว่าอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มันจะทำให้เมืองมันมีความคึกคัก แล้วก็ตัวนี้มันเป็นต้นตอที่จะทำให้มันขยับต่อไปในอนาคต ซึ่งมันผมว่ามันจะขยายไปทุกวงการ ทุกหน่วยงานนะครับ